โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะคุณผู้ชม ว้าวว้าวคุณผู้ชมคะจุดที่จุ๋มยืนอยู่นี้ไม่ใช่โรงแรมหรือว่ารีสอร์ทหรูๆอะไรทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมคะแต่ใครจะเชื่อล่ะคะว่าที่จุดนี้คือสถานที่บำบัดผู้ติดยาเสพติดแบบครบวงจรเลยค่ะ หรือที่เขาเรียกกันว่าสวรรค์อินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ โอ้ยเขาบำบัดกันยังไงอยู่ยังไงแบบหรูหราอลังการแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอยากทราบใช่ไหมคะ อยากทราบต้องตามจุ๋มไปเลยค่ะเชิญค่ะ แต่ก่อนนี้นะคะสูดอากาศก่อนค่ะ โอ้ย เลิศเลยค่ะคุณผู้ชม ทุกวันนี้เราจะพบว่าปัญหายาเสพติดไม่ได้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น เฉพาะในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งอีกต่อไป อีกทั้งกลุ่มประชากรที่พบว่ามีการเสพยาเสพติดไม่ได้มีแต่เฉพาะในกลุ่มของผู้ใช้แรงงานเพียงอย่างเดียว แต่กลับเป็นกลุ่มเยาวชน ผู้ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคต แต่ปัญหายาเสพติดมิใช่สิ่งที่ภาครัฐจะเข้าดำเนินการป้องกันแก้ไขและเอาชนะได้โดยฝ่ายเดียวจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชน ชุมชน และสังคมโดยรวม จุดนี้เองจึงเป็นการริเริ่มต้นสถานบำบัดและพักฟื้นผู้ติดยาเสพติดภาคเอกชน ที่มุ่งเป้าหมายขอมีส่วนช่วยสังคม คืนคนรักกลับสู่ครอบครัว อย่างภูฟ้าเอ็นเตอร์ไพรส์เพื่อจะเป็นอีกช่องทางในการช่วยเหลือสังคม ให้หลุดพ้นจากโทษ พิษภัยของสิ่งเสพติด โดยทีมงานคุณภาพ
ผู้ที่ติดยาเนี่ยยังถือว่าเป็นผู้ป่วยนะครับที่ต้อง เน้นเอามาบำบัดเพื่อให้เขาได้กลับไปสู่สังคมนะครับนอกจากของในส่วนของรัฐบาลนะฮะของราชการที่เรามีในเรื่องของสาธารณสุข อำเภอแล้วก็ตำรวจแล้วก็อาสาสมัครต่างๆที่ร่วมกันบำบัดผู้ป่วยยาติดยาเสพติดนะครับก็มีภาคเอกชนนะครับโดยเฉพาะสถานที่นี่นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งแรงนะครับที่ในช่วย สังคมในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยติดยาเสพติดนะครับเพื่อให้เขาสามารถเนี่ยลุกขึ้นมาอีกครั้งได้กลับไปสู่สังคมด้านนี้ที่สุดครับ
บริษัทภูฟ้า เอ็นเตอร์ไพรส์เนี่ยแทบจะเป็นผู้บุกเบิกในอุตสาหกรรมนี้เลย แล้วมันมีความตื่นเต้นความท้าทายอยู่ตรงที่เราต้องผสานความเป็นระบบของโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
กับความเป็น relax ของโรงแรมนะครับ
ค่ะ
เราจะมีทั้งนักจิตวิทยานะครับนักกิจกรรมบำบัดนะครับนักวิชาการสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอนะครับพยาบาลวิชาชีพ
ค่ะ
แล้วก็โค้ชกีฬานะครับ
ค่ะ
ที่จะทำงานประสานกัน
ค่ะ
เพื่อที่หาจุดกึ่งกลางที่ดีที่สุด
อืม
ให้ผู้ป่วยของเรา
ค่ะ
นะครับ
สังคมที่กำลังเริ่มอ่อนแอด้วยคุณภาพของประชากรที่หลงผิดสู่วังวนยาเสพติด จึงเป็นที่มาของการจัดตั้งบริษัทภูฟ้าเอ็นเตอร์ไพรส์โดยคุณก้องล่าภูวดลอานนท์หรือก้องล่าลูกไทย ประธานกรรมการบริหารบริษัทภูฟ้าเอ็นเตอร์ไพรส์อดีตนักจัดและเจ้าของรายการวิทยุชื่อดัง และผู้บริหารรายการลูกทุ่งเวทีไทยภูฟ้าเอ็นเตอร์ไพรส์ปัจจุบันเปิดขึ้น 3 สาขาทั่วประเทศ แห่งแรกคือศูนย์บำบัดยาเสพติดกรุงเทพภูฟ้าเบรสโฮม นอกจากนี้ยังมีศูนย์บำบัดยาเสพติดหัวหิน สวรรค์อินเตอร์เนชั่นแนล 30 ห้อง และศูนย์บำบัดยาเสพติดเชียงรายภูตะวันเบรสโฮม โดยให้บริการเลิกยาเสพติดอย่างปลอดภัย เป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดที่ถูกต้องตามกฎหมายจากกระทรวงสาธารณสุข
ตอนสมัยเป็นสตูดิโอตอนทำทีวีดาวเทียม
ค่ะ ค่ะ
ต่อเนื่องจากวิทยุวันหนึ่งมีแฟนคลับโทรเข้ามา
ค่ะ
ก็ร้องห่มร้องไห้เลยนะ
ค่ะ
บอกลูกเขาติดยาอย่างเงี้ยแล้วคุณก้องจะช่วยผมได้ยังไงเห็นคุณก้องรณรงค์คุณก้องบอกช่วยได้เนี่ย มันเหมือนโดนกระแทกนะคุณจุ๋ม
ค่ะ
ก็เลยบอกว่างั้นคุณพ่อเชิญพาลูกหลานพาลูกของคุณพ่อมาที่สตูดิโอเลย
ในส่วนของการแพทย์ด้วยความที่เรามีเพื่อนเยอะ
ค่ะค่ะ
เราก็ขอความช่วยเหลือเพื่อนคนนั้นเก่งในส่วน 1 2 3 4 5 เอามารวมกัน
อาค่ะ
แล้วผสมผสานกับเรื่องของ
ค่ะ
จิตวิญญาณ
ค่ะ
ของคุณก้องล่าในการที่จะระดมดูแลลูกของเขาให้ดีเหมือนลูกเราได้อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
วิชาการ
ค่ะ
เทคนิคจิตวิญญาณของแต่ละส่วนมารวมกันให้เป็นสิ่งที่เราต้องการให้ได้
ค่ะ ค่ะ ถึงความมุ่งหวังว่าอยากให้ลูกหลานในสังคมไทยอยู่ห่างไกลยาเสพติด เมื่อห่างไกลได้ก็น่าจะมีอะไรเชิงบวกให้กับประเทศและแผ่นดิน รู้สึกดีใจเมื่อเห็นว่าคนที่มารักษาแล้วหายกลับออกไป ภูมิใจที่ได้คืนคนรักกลับครอบครัว หรือคืนคนดีกลับสู่สังคม และสถานที่แห่งนี้ยังเป็นต้นแบบให้หลายหน่วยงานเข้ามาเยี่ยมชม ศึกษาดูงานกับภูฟ้าเอ็นเตอร์ไพรส์สถานที่ช่วยเหลือบำบัดและพักฟื้นผู้ติดยาเสพติดที่ดูแลดุจญาติมิตรอีกด้วย